โอ้โหอาเธอร์ อาเธอร์ว่าเราจะทำกันได้ไหม
ไม่น่าจะได้นะเพราะว่า
อาเธอร์
โอ้โห
อาเธอร์
เป็นไงครับอาเธอร์ หลังจาก
เป็นไง
ที่เราซ้อมเลี้ยวกันมาแล้ว ต่อไปเนี่ยมันจะเป็นการเลี้ยวแบบอิสระมากขึ้น เห็นไหมครับว่าเราจะตั้งกรวยเป็น
โห
ให้เล่นซิกแซก ไหวไหมครับ
ไหวไหม
ไม่ไหวครับ
เอ้า
<laughs>
<laughs> ไม่ไหวได้ไงครับต้องสู้ดิครับ
เอาลองก่อน
โอเคโอเคโอเค
เนาะ
<laughs> คราวนี้เราจะมาทดลองสเก็ตบอร์ดดูครับว่าการถ่ายเทน้ำหนักที่ถูกต้องด้วยความเร็วที่สม่ำเสมอเราจะสามารถพิชิตด่านที่เป็นกรวยซิกแซกได้สบายๆ
ค่ะ
ครับคือหลักการมันก็คือว่าการถ่ายเทน้ำหนักระหว่างปลายเท้าส้นเท้าเหมือนเดิมครับแต่คราวนี้มันจะเกิดด้วยความเร็วของสเก็ตมันจะเกิดโมเมนตัมที่ทำให้เรา
โอ้ค่ะ ค่ะ
รู้สึกว่า มันจะไม่สูญเสียความเร็ว ในการเคลื่อนที่ถ้าเรา
ค่ะ
ถ่ายน้ำหนักไม่สม่ำเสมอหรือจังหวะที่ไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
มันจะทำให้สเก็ตหยุดเลยการอ้อมกรวยเป็นแบบซิกแซกหรือเป็นแบบ sine wave อะครับ
ค่ะ
จะทำให้เราฝึก การถ่ายเทน้ำหนัก แล้วมันจะเกิดโมเมนตัมแบบไม่สูญเสียความเร็วครับไหวไหมครับ
ได้ฟังหลักการแล้วสบายมากแน่นอนใช่ไหม
สบายมากแต่ว่าไม่น่าจะได้
<laughs> ได้สิครับมาลองดูครับ
อ่ะลองลอง
เราต้องฝึกบ่อยๆ
ได้ค่ะ
โอเคครับไปเลยครับ
พร้อมมาก <laughs>
ครับคราวนี้เราจะมาลองการถ่ายเทน้ำหนัก โดยใช้ส่วนบนในการบังคับทิศทางเพื่อไม่ให้เสียความเร็วเพื่อให้เกิดโมเมนตัม เห็นไหมครับว่าพอเราได้ความเร็วปุ๊บ เราจะถ่ายน้ำหนักไปสู่ปลายเท้าส้นเท้าสู่ปลายเท้า ทิ้งน้ำหนักที่ปลายเท้าทิ้งน้ำหนักที่ส้นเท้าทิ้งน้ำหนักที่ปลายเท้าอย่าลืมชี้ออกมาอ่าชี้ไปทางนู้นทิ้งน้ำหนักที่ส้นเท้าใช่ครับถูกต้อง โอเคสร้าง speed มาสร้าง speed มา ไหวไหมไหวไหม มาแล้ว เออ เรียบร้อยหมดแรงอ่าเห็นไหมครับ
ค่ะ
เมื่อกี้เนี้ยผมเห็นแล้วว่าวิอยากจะเพิ่มความเร็วให้มันมากขึ้น
ใช่ค่ะ
คราวนี้มันจะเข้าเทคนิคเรื่องการ push and pump
Push and pump
ก็คือการการย่อกับการยืด เข้ามาครับมันจะเกิดแรงที่กระทำกับสเก็ตบอร์ดแล้วผลักสเก็ตบอร์ดให้พุ่งไปข้างหน้าครับเทคนิคคือสมมุติเราเล่นขวานำเหมือนกันเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะง่ายครับเราก็จะเหมือนการตีปิงปอง มันจะมีการเล่นแบ็คแฮนด์
Backhand
กับโฟร์แฮนด์ คราวนี้แบ็คแฮนด์นะครับเราจะเป็นการย่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วโฟร์แฮนด์มันจะเป็นการยืดตัว
ค่ะ
ครับมันจะเหมือนการง้างแล้วตบออกไปเราถ้าเราเล่นท่านี้สม่ำเสมอครับมันจะทำให้สเก็ตบอร์ด เลี้ยวไปตามที่เราต้องการแล้วก็เลี้ยวพุ่งออกไปโดยไม่สูญเสียความเร็วครับ
อ่าค่ะ
มันจะเป็นการ push and pump เดี๋ยวผมลองเล่นเล่นให้ดูหนึ่งครั้ง
ค่ะ เนี่ยเธอมาดูครูนุกเล่นกัน
นะครับว่าแบ็คแฮนด์ผมจะย่อโฟร์แฮนด์ผมจะยืดย่อ ยืดออก แล้วก็ย่อ พอคราวนี้พอเราเริ่มเริ่มอิสระเราอาจจะไม่ต้องกังวลเรื่องการอ้อมกรวยแล้วเราสามารถเล่นได้เลย
เนี่ยเธอดู โห เร็วนะ
ความเร็วมันจะถูกสร้างขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โห ยอด
เห็นไหมครับว่า
ค่ะ
เราก็ยังเลี้ยวแบบโดยใช้สายตามองเหมือนเดิม
เจ๋งอ่ะเธออยากเล่นได้อย่างไง
โอ้
เนาะ
พอเราเล่นคล่องแล้ว
นี่ไง ค่ะ
เราจะประยุกต์หลายๆอย่างรวมเข้ามันจะเกิดความเร็วด้วย
โห
การโค้งด้วย
ค่ะ
ความเร็วจะไม่ตกมันจะเกิดโมเมนตัมอยู่
เจ๋งมาก อาเธอร์ ลองไหมแบบเมื่อกี้
ลองไหมครับ
เอาไหม
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ไปลองเร็ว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 ไปเร็ว
เป็นไงครับวันนี้
โอ้โห
เราได้เรียนเซิร์ฟสเก็ตไปแล้วเบื้องต้นถามความรู้สึกของมิ้กันครับว่าได้อะไรบ้าง
วันนี้สนุกมากๆเลยค่ะครูนุกจากที่แบบทุกทีเราก็เล่นใช่ไหมเหมือนเราเล่นเองอย่างเงี้ยแล้วเราไม่เราไม่รู้ทักษะใช่ปะมันก็เหมือนแบบมันไม่พัฒนาค่ะแต่พอได้ได้ทักษะกับหลักการที่ครูนุกสอนนะคะ
ครับ
คือรู้สึกว่าเฮ้ยเราเราเล่นเป็นขึ้นมาอีกนิดเลยอะค่ะถ้าเลี้ยว
การเลี้ยว
ซิกแซก
ด้วย
ครับผม
สนุกมากขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับยินดีครับผมอาเธอร์ว่าไงครับวันนี้
อาเธอร์เป็นไง
เห็นโฉบเฉี่ยวเล่นเซิร์ฟสเก็ตแล้วเป็นไงบ้าง
สนุกมากๆค่ะ
โอ้โห อ่าวันนี้ผมได้เห็นพัฒนาการของสองคนแล้วนะครับ
ค่ะ
เห็นว่ายอดเยี่ยมมากเลยครับวันนี้ถือว่าวันนี้เล่นเซิร์ฟสเก็ตได้ดีแล้ว ผมให้ถ่ายเซิร์ฟสเก็ตกลับบ้านมาเลยครับ
อ่ะอ่ะอ่ะพี่นุ๊ก
เอ้าทำไมอ่ะ ไม่กลับบ้านเหรอ เอ้า ไหนบอกจะถ่ายเซิร์ฟสเก็ตกลับบ้าน โอ้ ไม่เข้าใจ
Push and Pump เป็นการย่อยืดตัวเพื่อสร้างสปีดด้วยการทำ Rail to Rail Carve อย่างรวดเร็ว จนมีความเร็วเพียงพอในการทำท่าทางต่างๆ ต่อไปได้
คอยติดตามพวกเรา NSM Family Club ทางช่อง NSM Thailand และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน แล้วทุกคนจะได้รู้เรื่องราว วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้นว่า สนุกง่ายและใกล้ตัวกว่าที่คิดครับ